จากครั้งที่แล้วคุณอาชิเตริโยได้ทำการ donate มาขอผมนะครับ ซึ่งเราจะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะเขาโอนมา100 <laughs> มันเยอะเกินไอ้เหี้ยเอาเป็นว่าครั้งนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูนะว่ามันมีอะไร สรุปก็คือ skill เนี่ยมันมีการเรียกค้างคาวเราลืมถามอาชิเตริโยเลยตอบในเม้นต์หน่อยเขียนในเม้นต์ให้หน่อยได้ไหมว่าค้างคาวเนี่ยมันนับเป็นการอัญเชิญไหม ถามหน่อยมันนับเป็นการอัญเชิญไหมลองดูแล้วไม่เหมือนจะนับนะครับอ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากอาชิเตริโยเราอาจจะเสียมารยาทกับนายไปหลายครั้งหลายหนนิดนึงแต่ก็ขอบคุณที่ไม่ turn เป็น hater กูตอนนี้โอเคทีนี้เราก็หา อุ้ย หา อุ้ยอีตอนหาเนี่ยไม่เจอ หา กูเปลี่ยนดีไหมตอนนี้มันล่อไป20แล้วไม่เป็นไรเงินเราเหลือเฟือเว้ย หา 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 มึงมาเร็วๆหน่อยเฮ้ย มาสักทีโอเคทุกคนแหมหลังจากที่เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดนิดหน่อย แล้วตีเป็นอะไรเนี่ยอ๋อตีเป็นการสวบชาวบ้านเขาใช่ไหมเอางี้เราจะไม่มาสายตีเลยเว้ยเราจะมาสายแบบว่าสายแบบกด skill ล้วนๆสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือเลือดเยอะๆเนาะ skill มันจะได้ใช้คุ้มเพราะมันมีดูดเลือดแล้วก็ผมว่าถ้าเราจะเล่นสาย skill ก็ต้องมีลด cooldown นะแล้วก็มีบวก effect skill นิดหน่อย น่าจะเล่นได้แล้วล่ะ อ่ะ140 บาทเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีอะไรแนะนำบ้างไหม มันนับเป็นไอ้นี่ไหม เดี๋ยวนะ ไม่นับเหรออ้าวเชื่อแล้ว งั้นได้เวลาเอาอาวุธนี้ไปขาย ผมนึกว่ามันจะมีผลไงอ๋อไม่มีผลเหรอ เดี๋ยวต้องทำวิจัยแล้วว่ามันมีผลกับอะไรบ้างอาจจะมีผลกับ Officer skill 1ไหมอาจจะมีผล คิดว่าอย่างนั้น อ้าว เรียกไปจิกศัตรู โอ้โหเบาเบา มันก็ไม่ควรจะแรงอยู่แล้วล่ะนะ มันก็ดูฮาดีแหละแต่มันจะแรงไหมกับอีกเรื่องนึง มันเหมือนมีการ buff นิดหน่อยนะในโหมดผู้เล่นหลายคนอาจจะเก่ง แต่ไอพัดนี่ไม่ควรน่าขายมาก แม่งไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเอาไปว่าตานี้ขายไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ สวบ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 โอเคมีความเสียหายระยะไกลมาก็ใช้ต้องใช้ กระสุนเด้งไม่ใช้อ่ะมึงขายไปเลยไม่ได้ใช้ กูว่าเดินสวบศัตรูแล้วก็เอาไว้นี่มาดีกว่า น่าจะมีประโยชน์กว่า เป็นอาวุธต้นเกมกันไปนะ เอฟเฟกต์ธาตุคงไม่จำเป็น พลังชีวิต อ่ะเอามาเพราะว่าลูกแก้วเราก็ไม่ได้ใช้ความเสียหายจากอาวุธไม่จำเป็น อันนี้มา เอาไว้ตาหน้าดีกว่าเนาะเอาไว้ตาหน้าดีกว่าเรารู้สึกว่าเสียเยอะเกินไปละเอาตรงๆ skill 1ไม่ค่อยได้ใช้ใช้แต่ skill 3รู้สึกว่าเลือดกับ mana มันน้อยไม่ใช่ปัญหา อ๋อมันมีรี mana มีนู่นโอเคเข้าใจได้ว่ามันเก่งยังไง ไอ้ cooldown มันตามอะไรกันเนี่ยขออนุญาตนะขออนุญาตอ่าน จะฟื้นฟูพลังงานและเกราะของคุณแทน อ๋อหากพลังชีวิตเต็มจะฟื้นฟูพลังงานอ๋อ ก็ดีมันดูดทั้งพลังงานดูดทั้งไอ้นี่ อุ้ยแล้วแรงด้วยนะ มีความแรงนิดนึงจิกบอสเหลือครึ่งนึงอ่ะแรงใช่เล่น แต่ต้นเกมอาจจะไม่เหมาะขนาดนั้น อาจจะรอที่ scale late แต่มันจะอยู่รอดถึงเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องนึงอะนะ3สวบสวบสวบอาจจะไม่ work ว่ะ300เฮ้ยก็ไม่ธรรมดา300ก็ เราก็สวบๆกันไป เอา shotgun มาไหม shotgun อาจจะไม่เหมาะ เอาปืนนี้มาก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวหาปืนดีๆมาใช้ก่อนอันนี้อะไรเอฟเฟกต์ธาตุอ่ะต้องใช้ตอนนี้อะไรมีผลก็ต้องใช้ก่อนนั้น10หน่วย อันนี้น่าจะเหมาะกว่าแต่ต้องดูนะว่ามันไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็อาจจะต้องเป็น comp กระแสนิยมเป็น meta กันไป ผมอยากลองไงเพราะว่าผมรู้สึกว่า skill มันมี potential ว่าแบบเฮ้ยเราอยากลอง late game ว่าเอ้ยถ้าสมมติว่า cooldown ไม่มีเลยอะไรเงี้ยมันจะเก่งหรือเปล่าแต่ตอนนี้ skill ยังไม่มีผลเท่าไหร่ฮะ เราก็กวาดกันไปก่อน แต่ว่าถ้าถึงด่าน5ก็อาจจะน่ากลัวนะเพราะว่าเราตีบอสไม่น่าไหวว่ะดูทรงตีบอสเนี่ยไม่น่าไหว มันไม่มีทรงว่ามันจะตีบอสเข้าเลยอะเนี่ยแบบเนี้ย200 276โอ้จนมากตอนนี้ จนเลย ความเสียหายจากอาวุธเอามาก่อนก็ได้ระเบิดรอบตัวสร้างความเสียหาย เอามาก่อน เราอาจจะเป็นสายแบบว่าเข้าไปคุกวงในอยู่ level skill ลด cooldown ใช้หมดอะ อุ้ย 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 ของดีไวเปอร์นี่ยังเป็นปืนมหาเทพสำหรับผมตลอดกาลนะ ตอนนี้เราก็ทำสิ่งที่เราทำได้ก่อนก็คืออยู่ไปเรื่อยๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยตีแรงนะตีแรงนะ โอ้ย จุกจุก จุกจุก จุก จุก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 มันยังไม่โหดมันยังไม่โหดจุกก่อน แตกโอเค เยี่ยมแตกมันแตกมันแตก โอ้ยมันจะแตกกูก็จะแตกเหมือนกันเอาแล้วทุกคน เราโอ้ยมันตีบอสเก่งอยู่นะ skill 1แต่ตีหมู่เนี่ยไม่น่าไหวเมื่อกี้แม่ง ไปไม่เป็นเลยเมื่อกี้ 364โอเคยังไม่แย่ เอาตีเร็วมาก่อน นี่ต้องบัฟแบบนี้ถึงจะดี เอานี้มาก็ได้ อาจจะต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงนิดนึง อัตราการยิงบวก10ความเสียหายธาตุเอามาก่อนก็ได้ ตอนนี้อะไรก็จำเป็น เอาอันนี้มาอันนี้มายังเป็นต้นเกมเนาะยังไงเงินเดือนก็คุ้ม ไวเปอร์ปืนดีจริงครับเฮียใช่ ในที่สุดก็มีคนพูดอะไรดีๆใช่ปืนดีแล้วก็ความเสียหายจากอาวุธเอามาก่อน แต่ครั้งนี้เราอยากมาแนวแบบ บู๊ไงบู๊แบบกด skill E เราดื้อ ไงE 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 เร็วเลยเร็วเร็วดูดดูดดูด ดูดดูดเรียกค้างคาวไปดูดเรียกค้างคาวไปดูด ขอ level skill เยอะๆเลยตอนนี้ กูดาวมาก็กดไปอีกเรียกไปจิกเรียกค้างคาวไปจิกเรียกค้างคาวไปจิก เอา มี potential ให้มากที่สุดตอนนี้หาตังหาตังตอนนี้ต้องทำเอาแต่เงินไล่เหี้ย มีกี่บาทมึงเอามาให้หมด เร็วเร็ว139แต่ว่าตอนนี้เหมือนมีถั่วกระจายอยู่ทั่ว map มันอาจจะได้เยอะกว่านั้น329โอเคครับผม329ฟื้นฟูพลังงานไม่จำเป็นที่ต้องใช้ขนาดนั้น เลือดเหลือ3หน่วยทำไมมันน้อยจังอะ เฮ้ย เลือดเหลือ3หน่วยน้อยจัง กระสุนเด้งกลับ มีไว้หน่อยก็ได้ เผื่ออาจจะได้ใช้ เราอาจจะไม่รอดจากนางแม่มดคนนั้น ระยะไกล พิษเอามา โอ้โหเราของดี ของดีทั้งนั้น เก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้ก่อนก็ได้ งั้นเราดูดเลือดสู้นางแม่มดคนนั้นได้ไหมเวลามันจีเรา แต่ถ้าเราตายก็ไม่เป็นไรมันยังไง เราคิดว่าถึง late game มันก็มีชีวิตสำรองกันอยู่แล้ว356เฮ้ยมันเยอะ ผมรู้สึกว่ามันเยอะ ผมรู้สึกว่ามันเยอะมาก เรารวยอ่ะเรารวยตอนนี้เรารวยแต่ว่ามันจะมีดีถึงขั้นสุดท้ายไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง ความเสียหายจากอาวุธเงินเดือนโชคบวก1ก็โอเคไม่แย่อะไร เรามาใส่ skill อยู่แล้ว เอามา ค้างคาวดูดเลือดไม่ทันแม่มดหรอก ไม่เป็นไร งั้นก็ให้แม่งดูดไป ตายไปเลย เรามีชีวิตสำรองกันอยู่แล้ว-8แล้วอีก2ด่านเท่านั้นนะ ลองดู แต่ตอนนี้รวยไงตอนนี้รวยไว้ก่อน โอ้ยจิกบอสแรงไหมเนี่ย เว้ยเมื่อกี้ไอที่ปล่อยไปนี่คือ damage จาก Viper หรือ damage จากค้างคาววะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย แต่มันแหลกมากครับทุกคน เฮ้ยปล่อยค้างคาวเร็วๆดิเฮ้ย อึ๊บปล่อยค้างคาวเร็วๆอีเหี้ยกด E มันกดไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นมันกดค้างคาวไม่ได้อะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเราต้องเสียพลังชีวิตซะก่อน อย่างนี้เหรอเล่นงี้เหรอวะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยอุ้ย แต่มันแหลกมากเจอสลามเนี่ยมันแหลกแหลกโอ้400ได้ตังมา400เมื่อปล่อยการโจมตีจะปล่อย ใส่ศัตรูเอามาก็ได้ อาจจะได้ใช้ คือเราต้องกดตอนพลังชีวิตไม่เต็มงี้เหรอ เธอเรียกค้างคาวออกมาแล้วไม่มีตัวอะไรให้กาดค้างคาวจะ cooldown ไวมาก อ๋อ งั้นผมจะไม่มาสายอาวุธแล้วผมจะมาสาย skill แบบ spam skill อะพี่ฟังแนวอะไรบ้างครับ แจ๊สเพื่อชีวิต ฟังหลายแนวต้องถามว่าไม่ฟังแนวไหนมากกว่าถ้าแนวที่ไม่ฟังอาจจะเป็นแบบ heavy metal อะไรเงี้ยไม่ฟังแรปก็ไม่ฟังครับก็ฟังได้ทุกแนวครับถ้ามันเพราะจริงๆ heavy metal อาจจะฟังก็ได้นะแรปบางทีก็อาจจะฟังถ้ามันเพราะสำหรับผมถ้าผมรู้สึกว่ามันทำนองดีอ่ะก็ฟังได้หมดแหละ ไปเรียกไปตบเรียกไปเรียกไปกระชากเราจะตั้งชื่อคลิปของเราว่าอะไรดีวะ ค้างคาว ค้างคาวกินกล้วย แนวนี่แนวนี่แนวนี่แนวอุ้ยทำไมค้างคาวมันไม่แรงเลยอะขอแรงๆกว่านี้ขอแรงกว่านี้ ค้างคาวไม่แรงเลยแกโอ้อุตส่าห์ปลุกปั้นค้างคาว เร็วแรงกว่านี้หน่อย แต่ถ้าไม่ทำอะไรมันก็แรงนะเนี่ย498 500โอ้โห ทำเป็นเล่นไปแม่งเก่งอยู่นะ ขอสักทีนะเรา ให้มันน้อยๆหน่อยแม่งเก่งชิบหายทั้ง3 part เนี่ย มันดูดสู้ อุ้ยโอ้ตายกูว่ากูเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยปาฏิหาริย์ไม่มีจริง เอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามี2ชีวิตมันจะไปกลัวอะไรกันนะปาฏิหาริย์ไม่มีจริงว่ะ โอ้ยเชี่ยแต่มันตีบอสแรงนะเมื่อกี้ส่งค้างคาวไปจิกอย่างแรงเลยเมื่อกี้เฮ้ยมันน่าสนใจว่ะมันน่าสนใจอะไรความตายมันบางทีเราก็มีผิดมีพลาดกันได้ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงแม่งกูเกือบรอดแล้วกูโดนอะไรเมื่อกี้วะน่าจะโดนอีนางแม่มดนั่นแหละค้างคาวของค้างคาวอีกของค้างคาวอีกกูขอค้างคาวอีกเลือดเลือดดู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 ด เฮียดูดดูดไอ้เหี้ยสายเผาอ่ะสายเผา เอ้ย ทำเป็นเล่นเมื่อกี้มันจิกแรงมากแล้วน่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็น damage Viper หรือมันเป็น damage ไอ้นี่แต่น่าจะเป็น damage ค้างคาวล้วนๆเลยมั้งเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มอนตายเลยมึงเฮ้ย เฮ้ย เก่งเลยเก่งเลยเก่งเลย800โอ้โห 800เฮ้ย ผมแค่เฮ้ยแม่งไม่ธรรมดาโอ้แต่ละอย่าง เชี่ย800โว้800 บาทเฮ้ยปกติเราเล่นด่านแม่มดมันเราได้เยอะกันขนาดนี้ไหมเชี่ย800 บาทเลยโอ้ยเราเกาะเราเยอะเรา buff เกาะสะท้อนยังไงก็คุ้มโอ้รวยเลยมึงคราวนี้อัตราการยิงเอามาเอามา นี่ฟอง buff ลูกแก้วพลังงานโอ้ไม่ต้องสนเลยตอนนี้ โอ้อะไรก็น่าอร่อยไปหมดน่าหม่ำไปหมดแซ่บๆทั้งนั้นโอ้แล้ว buff ที่ให้มาก็ดีทั้งนั้น ซื้อเลย148 30ไม่คุ้มแล้ว โอ้โหเชี่ยแม่มดตายเลย เฮ้ยแรงแรงอันนี้แรงมีอะไรเจ๋งๆให้เล่นนี่ก็ดูดีเหมือนกันนะแม่งดีกว่าเอาวอลเลตไปถือดาบแดงตั้งเยอะ เนาะทุกคนว่ากันไหม ทุกคนก็คิดอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย เราเรียกค้างคาวไปจิกแต่ว่า level skill มันไม่มามันก็เลยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ถ้ามันไม่ใช่ลูกน้องมันก็ต้องงั้นแสดงว่า buff ขนาดกระสุนก็ต้องน่าจะมีผลปะผมรู้สึกผมผิดนิดนึงตรงที่ว่า skill มันไม่ได้มาถี่ขนาดนั้นผมนึกว่า skill มันจะแบบกดได้เรื่อยๆปรากฏว่ามันมีเหมือนมีระบบ cooldown อะไรของมันเต็มไปหมดเลยมันก็เลยอาจจะดูติดติดขัดขัดนิดนึง buff combo อาจจะได้ใช้โชคก็ได้ใช้นี่ก็ได้ใช้นี่อะไรเนี่ย เอามาเอามาเอารีกระสุน เอานี่มา เอามา โอ้ มันก็กินแซบอยู่นะ EP นี้ มาต่อกันเลยดีกว่าครับทุกคนมันเริ่มมีภาพว่ามันจะดีนะ อุ้ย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 เหี้ยอะไรวะน่ะ ค้างคาวมาเป็นแนวเราจะตั้งชื่อคลิปของเราว่าอะไรดี เอาเป็นอะไรดีค้างคาวกินคีป สนใจไหมค้างคาวกินคีป ปกติเราจะมีค้างคาวกินกล้วยไง อันนี้เป็นค้างคาวกินคีปเราก็เรียกค้างคาวเรียกค้างคาวเดินตบเรียกค้างคาวเดินตบตบค้างคาวตบตบค้างคาวไม่รู้มันมีอะไรบ้างอยู่ในดงไฟนะครับแต่ว่าซุยมากตอนนี้อ่ะผมลองกดไม่ลองกดตีนะลองกด skill เฉยๆเอาแต่ไปขายดีกว่าไม่ค่อยได้ใช้ เอามา เอามา เอามาเอามาเอามา กาแฟมา คือผมเล่นด้วยความไม่รู้นะอันเนี้ยเราอยากจะมาสาย skill สายสแปมไง โอ้นี่ buff นี่ดีเอามา โอ้ยเชี่ยกดผิดชิปหายแล้วไม่เป็นไรเอา buff นี้มา buff นี้ก็โอเค ลูกกูมาสายมั่วแล้วเนี่ยตอนนี้ buff นี้มา buff นี้มา buff นี้มา คือ concept ของชื่อคลิปใหม่เนี่ยจะเป็นแบบค้างคาวกินกล้วยแต่มันจะเป็นค้างคาวกินอย่างอื่นอะค้างคาวจะกินอะไรดีทุกคน อุ้ยอุ้ยที่อะไรบ้างวะเนี่ยมองไม่เห็น คือผมยังไม่เข้าใจระบบไอ้นี่มันเท่าไหร่เฮ้ยติดกูติด กูติดช่างแม่งติดก็ช่างมัน เฮ้ยกูติดจริงอ๋อติดโอเค warp กลับมาได้ละ โอ้โหแล้วพลังงานคือเยอะจัดพลังงานคือเยอะจัด มั่วแล้วเฮียมั่วแล้วตอนนี้มั่วเลย แม่งโคตรมั่วเลย <laughs> เฮียอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ย warp มั่วแล้วมั่วแล้วตอนนี้มั่วแล้วไปเรียกลูกน้องไปตบเรียกลูกน้องไปตบ ไอ้ skill ไอ้ buff warp เนี่ยไม่ค่อยเจ๋งเลยว่ะ มันน่ารำคาญเว้ยมัน warp ไป warp มาเนี่ย คอนเทนต์ในเกมกูเสียหมดโอ้แล้วตอนนี้ตังเรา1,100 1,200กว่าแล้วจะขึ้น 1,300แล้วครับเราขึ้น 1,300เรียบร้อยแล้วพอขึ้น 1,300ปุ๊บก็ขึ้น 1,400แล้วเนี่ย โอ้แล้วลมตบตายครับโอ้โห อุ้ย มันมั่วไอ้เหี้ยมันมั่วอยู่นะ มันมีความมั่วๆของมันอยู่ ในขณะต่อสู้ จะสร้างความเสียหายบวก4และฟื้นฟูพลังงาน 20% จากที่ใช้ไปไปทำไมโอ้ชิปกดผิดจะไปกดซื้อไวน์ซะหน่อย เนี่ยตอนนี้ขอดู stat หน่อย พลังป้องกันโอ้ stat เรา มิดมากเลยนะ ค้างคาวกินแซบ <laughs> ค้างคาวกินแซบ ใช้ได้ปะ ก็โอ้ เฮ้ มันน่าสนใจนะเนี่ย ในความเสียหายระยะไกลเอามา โอ้ชงชิงชาชูชูชิงเชิงช่าง อันนี้เมื่อก่อนนี่มันเป็นสำเนียงแนวๆแบบว่าติดอินเดีย อันนี้คือสำเนียงจีนแต้จิ๋วนะครับความเสียหายจากการอัญเชิญเอามาก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยกูซื้อไปตั้งเยอะเนี่ยยังเหลือตั้ง1,100ค้างคาวกินแซ่บโอ้เช็ดกดผิด อันนี้อะไรพลังชีวิตบวกสุด โอ้ยมันแซ่บอะกินแซ่บอะตอนนี้กินแซ่บกินอะไรมันก็อร่อย มันซื้ออีกได้ไหมเนี่ย มันซื้ออีกได้เว้ย เพื่อ เอานี่มาก็ได้ บัฟมันดูไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีให้มันครบเครื่องไว้หน่อย อันนี้ในความเสียหายจากอาวุธความเสียหายจากทักษะ รีพลังงาน ความเสียหายระยะประชิดคงไม่ได้ใช้อะนะโชคมาหน่อยก็ได้ มันจะจบเกมไปแล้วก็ต้องใช้โชคซะหน่อย โอ้โหรถกูดาวกว่าจะมา มันไม่ทันแล้วพี่ มันกินแซบอะตอนเนี้ย โอ้จริงๆอันนี้ก็เหมาะนะ Base of Hades ปล่อยน้ำแหลมจากทุกทิศทางเอามาก็ได้เอามาก็ เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เหี้ยโอ้อะไรวะ มึนงงต่อไปขณะคงกระพันกูไม่รู้ด้วยซ้ำมันคืออะไรแต่เอามาก่อน200นี่ขนาดนี้ยังไม่หมดเฟสซื้อของเลยนะเนี่ย แสดงว่ามันรวยมาก117 8 บาทกูก็ซื้อตังเหลือตังเหลือ เลเวลทักษะโอ้ยนี่ buff ดีๆทั้งนั้น14 บาทโอ้โห มันเอาจนนัดสุดท้ายอ่ะมันเอาจนนัดสุดท้าย อุ้ยเฮ้ยตีต้องเรามาสาย skill ก็ต้องใช้ skill ดิวะ อุ้ยเหี้ยอะไรวะ <laughs> มองอะไรมองไม่ทันแล้วเมื่อกี้อุ้ยอุ้ย กด E ผมไม่กดตีนะครับกด E ล้วนๆดูซิมันจะถึงขนาดไหนอะ ไม่กด E นะไม่กด E นะ ลองดูลองดูผมไม่กด E กดเอ้ยผมไม่ลองกดตีนะผมไม่ได้กดตีเลย นะครับไม่ได้กดยิงไวเปอร์นะ ดูดิมันโหดูซิจะได้สักกี่บาทอะ เพราะยังไงผมว่าตอนนี้เราน่าจะล็อก auto win แล้วมั้ง กด E ล้วนๆนะครับอันนี้กด E คือกด skill อะกด skill ล้วนๆเลย ไม่ทำอย่างอื่นแล้วตอนเนี้ย โอ้1,200โว้ไม่ธรรมดา ความเสียหายจากการอัญเชิญมันไม่ใช่การอัญเชิญเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีโอ้และ buff นี้ก็ส่งเสริมกับเกาะสะท้อนเราซะด้วย ฟอง buff นี้น่าสนใจเอามา กระสุนจะหมุนรอบตัวหลังจากที่คุณยิงออกไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองแม่งให้หมด <laughs> เราเป็นสายแบบว่าลองเนาะวันนี้มาแบบทดลองล้วนๆ ไม่รู้มันจะเกิดหาเกิดเหวอะไรขึ้นก็ลองไปก่อนอาจจะไม่ดีก็ได้ใครจะไปรู้ อันนี้ พลังชีวิตสูงสุดมา อะไรอะไรกินได้กินไปก่อน อันนี้อะไร ไม่เอา ไม่เอา แต่บัฟนี้มันดูแบบมันดูไม่น่าจำเป็นแต่เอามาเอามา เอามาลองดูนี่ buff พิษโอ้โหนี่ buff ประจำตัวของไวเปอร์อยู่แล้วยังไงก็ต้องใช้ นมมา250 350ความเสียหายธาตุเฮ้ยมันแจกอาวุธตำนานกันตรงนี้เลยเหรอ เงินเดือนโอ้ยไม่มีประโยชน์แต่กูเอามา ไอ้นี่ฟื้นพลังชีวิตเผื่อได้ใช้นะ โอเคมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยผมไม่รู้แล้วนะ โอเคเรามีอะไรเนี่ยเราโอ้ยเรามีพลังฟื้นฟูพลังชีวิตเอามาก่อนเอามาก่อนโอเคเหลือ0 บาทป่ะ นี่ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เงินบวก250อ๋อด่านสุดท้ายแล้วเหรอ แย่จัง มาไอหมามึงจะทำอะไรกูวันนี้ ขอดีๆนะ <laughs> ไปเลยค้างคาวลูกพ่อเผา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  <laughs> หายเลย ขอโทษ เขาเอาแม่มดมาเก่งอ่ะแต่เขาเอามึงมาฆ่า พอกันทีก็สหมงคลเนาะมึงไปเล่นเวิร์กพอยต์เถอะเล่นอย่างนี้ไม่รุ่งโอเคครับสำหรับแวมไพร์สาย skill ครับ ทุกคนครับรู้สึกยังไงนะรวมถึงคนที่ขอด้วยวันนี้บอสน่าจะไปไวสุดนะฮะ เปิดไมค์ก่อนเปิด ลองพูดอะไรสักอย่างสิ สวัสดีครับลองพูด
เอา เจ้าของช่องไม่เต็ม
อะไรนะ
ว่าเขาเรียกอะไรพี่นี่แหละ
โอ้นี่กูคิดถูกไหมเนี่ยเรียกเชิญมึงมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยว <laughs> พูดช้าๆชัดๆนะครับลองพูดดู
ครับพอไหมครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงผมพูดเล่นๆเลย
โอ้โห มันเสียงมันไม่เคลียร์เลยอะ เอาไงดี เสียงมันแบบตอนนี้เสียงคุณมันแบบว่ามันฟังยากมาก พูดอย่างนี้เอาเป็นว่าคุณอาชิเตโรโยครับ แวมไพร์เนี่ยที่คุณขายผมมา2คลิป3คลิปเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันเก่งมากเลยใช่ไหมครับ
เอาตรงคือไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะ
อ๋อไม่ได้เก่งขนาดนั้นโอเคยังพอรู้เรื่องเดี๋ยวผมใส่ซับให้ก็แล้วกันตอนนี้อัดคลิปอยู่นะครับ คุณอาชิเตโรโยเคยออกกล้องไหมครับ ถามมาเฉยๆ
ไม่เคยครับคนแรกที่คนแรกของผมเลย
อ๋อไม่เคยใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรครับประสบการณ์ก็อาจจะเป็นครั้งแรกคุณอาจจะประมาทได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ากูก็มือใหม่เหมือนมึงนั่นแหละนะเอาเป็นว่าน้องกับพี่ช่วยกันทำมาหากินนะจ๊ะ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินนะโอเคตอนนี้เราอยู่กับแวมไพร์ skill 1นะ skill 1ซึ่งผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้แล้วก็อยากทราบว่า skill 1ดีไหม ใช้ได้ไหม มันทำอะไรได้นอกจากการเรียกแวมไพร์ไปจิก
เหมือนได้ครับพี่
มันดูดเลือดได้ใช่ไหม
หนึ่งแรกมาบริษัท
โอเค ฮะมันดูดเลือดได้โอเคมันก็ถือว่าเป็น skill ที่เอาไว้ใช้รีเลือดได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าแวมไพร์เนี่ยเลือดมันน้อยมาก นะเลือดมันอยู่ที่4หน่วยซึ่งถึงคุณจะดูดเลือดไปก็อาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นแต่ว่าครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณคุณอาชิเตริโยอีกครั้งหนึ่งครับที่ donate มาให้ผมนะครับซื้อแวมไพร์ได้นะครับผมส่วน skill 2 skill 3ถ้าผมพิจารณาแล้วว่ามันโอเคกับ budget ที่ผมมีเดี๋ยวผมจะไปซื้อแล้วก็จะรีวิวให้ทีหลังนะครับส่วนสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณคุณมากนะครับที่ donate มาให้นะครับ เอาเป็นว่าน้องช่วยพี่ทำมาหากินแค่นี้แหละนะขอบคุณมาก อยู่ไหมเนี่ย
อันนี้ผมออกดิสได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อโอเคหนูจะได้ออกช่องพี่ในประมาณสัก 2-3 วันข้างหน้านะแต่ว่ายินดีด้วยที่น้องเป็นคนแรกที่ได้เข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วเพราะว่า Discord กูจะปิดแล้วนะครับแม่งล้างเกินไอ้เหี้ยล้างเกินไม่มีคนเข้ามาเลย ขอโทษ แต่อันนี้ขอระบายหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> มันจะปิดแล้วนะครับไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องหาเข้านะครับถ้าสมมุติว่ามี Discord RonpazS ที่ไหนที่อื่นนะครับทุกคนครับบอกไปก่อนนะนั่น Discord ปลอมนะครับอย่าหาเข้ากันนะครับ บอกแค่นี้แหละหรือไม่ก็อาจจะเป็น Discord FC เขาสร้างนะครับตอนนี้เรามีเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็สำหรับคุณอชิเตริโยครับสำหรับวันนี้ เอาเป็นว่า ไว้ค่อยมีโอกาสก็จะได้เจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ประหม่าชิบหายเลยสัมภาษณ์คนครั้งแรกไอ้เหี้ย เป็นไงสัมภาษณ์ดีไหม?